สวัสดีค่ะ แอนม่วนใจ๋ ชาแนล นะคะ วันนี้เรามาทำนมสดปั่นนะคะ วันนี้นมสดปั่นจ้า วันนี้แก้วใหญ่เลยนะ ลูกค้าสั่งแก้วใหญ่ไว้ ก็จะมีนมสด นมข้น อันนี้เป็นแก้วใหญ่ก็เลยใส่นมข้นเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมนิดนึงค่ะ แต่ถ้ากินหวานน้อยไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ตัวน้ำเชื่อมมาจ้ะ อันนี้ตักน้ำแข็งเลย อันนี้น้ำแข็งไม่ไม่เต็มมากนะคะ เพราะว่าลูกค้าสั่งใส่ท็อปปิ้งตัวคอร์นเฟกด้วยค่ะ อันนี้เป็นนมสดปั่นใส่คอร์นเฟกโรยหน้านะคะ นี่ทำการปั่นให้ละเอียดเลยจ้ะ คนไปสักสี่ห้ารอบก็จะได้ตัวนมสดปั่นเนียนๆ อันนี้เสร็จแล้วจ้ะ นี่เราเตรียมคอร์นเฟกนะ ที่บรรยากาศหน้าร้านนะคะ จะมีลังโซดาวางไว้อยู่นะคะ อันนี้ตอนนี้ที่ร้านจะมีสามแอปนะคะ อันนี้พี่ไลน์แมนมารออยู่ค่ะ มีแกร็บแล้วก็มีแพนด้านะคะ อันนี้เราเทนมสดลงแล้วนะคะ เทไม่เต็มปากแก้วนะคะ เพราะว่าต้องเผื่อตัวท็อปปิ้งค่ะ ที่เป็นคอร์นเฟกนะคะ ใส่ข้างบนด้วย ถ้าใส่เต็มแล้วก็มันจะล้นค่ะ แล้วมันก็จะเลอะเทอะข้างๆแก้วค่ะ อันนี้นะคะ เทโปะไปเลยค่ะ นี่จะได้แล้วนะคะ เป็นนมสดปั่นคอร์นเฟกโรยหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ